สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านสวนของป้าออนะครับผมเดี๋ยววันนี้ท่านฤาษีจะพาเราไปชมต้นมะกอกยักษ์มีอายุเกือบ200 ปีว่างั้นครับ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมก็ยังไม่เคยเห็นครับ ต้นมะกอกที่มีอายุเกือบ200 ปี เดี๋ยวไปดูซิว่าความสูงความใหญ่โตของต้นมะกอกยักษ์ ที่มีอายุเกือบ200 ปี จะใหญ่โตน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนครับผม วันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆครับ ไปครับไปชมต้นมะกอกยักษ์เดี๋ยวให้ท่านฤาษีพาเราไปชมกัน ที่บ้านสวนปะออนี่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยครับผม มีต้นไม้นานาพันธุ์ ไม้ยืนต้นผลไม้ดูสิครับดูคุณผู้ชม
เนี่ยต้นมะกอกยักษ์
โอ้โห ต้นใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชม
แล้วก็สูงนู่น
ดูครับดูความสูง ความสูงตะการตาท่ามกลางหมอกปกคลุม และสายฝนปล่อยๆครับดูครับโอ้โห ต้นใหญ่มากคุณผู้ชม อายุเกือบ200 ปีนะครับต้นนี้ ใหญ่จริงๆครับใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วครับต้นนี้เดี๋ยวใครมีต้นใหญ่กว่านี้ถ่ายมาให้ผมดูหน่อย เอาดูเทียบกับท่านฤาษี ให้ท่านฤาษียืน นู่นนะ เนี่ย2 คนโอบดีไม่ดี3 คนโอบดู เอาให้ดูห่างๆเนี่ยครับ คนเหลือตัวนิดเดียว3 คนโอบนู่นแหละครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับ ทึ่งมาก หลายคนก็จะเคยกิน ลูกของมันครับที่เขาเอาไปใส่ส้มตำอ่ะ ลูกจะออกถ้าสุกแล้วออกเหลืองๆครับ อ๋อ ท่านฤาษีบอกว่า ทีแรกครับจะมีคนเข้ามาตัด แต่ป้าออแกไม่ให้ตัดครับ อนุรักษ์ไว้ นี่ครับอยู่มาจนถึงเนี่ยครับ ทุกวันนี้แหละ เดี๋ยวใครเจอต้นใหญ่กว่านี้ครับถ่ายมาให้ผมชมด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ
ตอนแรกกะว่าจะไปสร้างบ้านอยู่ข้างบนนั่นแหละบนยอดมะกอกพอดีมันสูงเกินเรามันแก่ขึ้นไม่ไหว <laughs>
<laughs> ท่านฤาษีบอกว่าจะไปสร้างบ้านอยู่นู่นครับ
บนยอดมะกอกนั่นแหละ
บนยอดต้นมะกอกนู่น
เพื่อที่ชมวิวอ่ะ พอดี
<laughs>
มันแก่ตัวขึ้นไม่ไหว
วันนั้นขึ้นต้นสตอยังพอขึ้นได้ครับแต่นี้ ต้นมะกอกมันสูงจัด
มะกอกยักษ์มันไม่มีกิ่งไม่มีกิ่งยึด
ต้องขี่เครื่องบินนู่นครับขึ้นไป ดูทรงแล้ว โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ เอาความมหัศจรรย์ครับ บนบ้านสวนป้าออ ต้นมะกอกยักษ์ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ